สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการแปลคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านเรานะครับ ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไร เมื่อกัมพูชาสร้างสนามบินใหม่ ไปกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ว้าวกัมพูชา พัฒนาขึ้นตอนนี้ฉันหวังว่ากัมพูชาจะมีการขนส่งเพิ่มขึ้นด้วย ฉันหวังว่าจะไปที่นั่น รักจากอินโดนีเซีย ยินดีต้อนรับสู่กัมพูชา สนามบินใหม่ พนมเปญใหม่ สนามบินใหม่ เสียมเรียบ ต่อเติมสนามบินสีหนุวิน สนามบินดาราซาคอ ก่อสร้างในเวลาเดียวกัน หลังจากทำโครงการทั้งหมดนี้เสร็จ ก็สามารถขยับเศรษฐกิจกัมพูชาได้เยอะเลย ประเทศนี้อาจตามทันประเทศอาเซียนชั้นนำในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วก็ได้มีคนมาตอบกับความคิดเห็นนี้นะครับว่า มันเยี่ยมมากกัมพูชากำลังสร้างสนามบินที่ดี นี่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าที่ดี หนึ่งในวัตถุประสงค์ของสนามบินคือ การเพิ่มการท่องเที่ยว และการใช้งานไปยังพื้นที่นั้นๆ เราสร้างสนามบินใหม่ เพราะสนามบินของเราตอนนี้เล็กมาก ไม่สามารถปล่อยให้เครื่องบินลำใหญ่จอดได้ เราจึงสร้างสนามบินใหม่ เพื่อให้เครื่องบินลำใหญ่สามารถจอดได้ และเราสามารถขนส่งสินค้าไปยังประเทศอื่นๆ เช่น ยุโรปหรืออเมริกาได้ เป็นสนามบินที่ใหญ่มาก ขอแสดงความยินดีด้วย แน่นอน ใช่ หลังจากโคโรนาจบลง ฉันจะหยุดพักผ่อนไปยังประเทศอาเซียนทั้งหมด เดินหน้าต่อไปกัมพูชา พวกเรามักจะเชียร์ความรักความก้าวหน้าของคุณจากฟิลิปปินส์ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์เพียงบางส่วนเท่านั้น ถ้าสร้างเสร็จก็จะสามารถรองรับผู้คนได้มากถึง ห้าสิบ ล้านคนต่อปีเลยทีเดียว